เล่นมันทุกเกมไม่มีถอยใจสู้ทุกเกมด้วยความหวังสู้หมดทั้งใจเพื่อความฝันพากันไปถึงสู่เส้นชัยถึงแพ้เป็นสเกมผู้เราก็ไม่เคยพอยิ้มสู้กับมันเป็นแรงบันดาลให้เราไปต่อสู้กันอีกครั้งพวกเราอย่าไปท้อไปกับพวกเราชก GaoGame แม้จะล้ม Kuroko Toy Shop รับพรีออเดอร์สินค้าจากการ์ตูนญี่ปุ่น เกม ซีรีส์ชุดคอสเพลย์โมเดลของสะสมและของใช้งาน ยังอีกพวกแก ยังไม่รีบสแกน QR Code อีก add ไลน์ซะ กราบสวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับกับช่องของเรากับไข่ไม่เก๋าแต่เราเก๋าเพราะเราคือ GaoGame สวัสดีครับผมมาพบกับเกม Slam Dunk Mobile กันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้จะพาไปดูการแข่งขันใน rank match หนึ่งนะครับผมพอดีนะฮะคนที่ชวนมาเล่นด้วยครับผม2คนโอ้โหเป็น main center คู่เลยครับผม <laughs> main center คู่อย่างนี้ฮะก็ไม่มีตัวที่จะช่วยทำแต้มสักเท่าไหร่ครับผมซึ่งเป็นผมคนเดียวที่ทำแต้มครับผมแล้วก็เจอแรงยุนะฮะว่าให้เอามิจี้มาเลยครับผมโอ้โห อย่างที่รู้กันนะครับผมมิจี้ไม่ใช่ตัวทำแต้มหลักในช่วงแรกๆครับผมนอกจากจะเปิด ulti นะครับผมแล้วก็ไปเจอทีมที่มีตัวทำแต้มทั้ง3คนเลยครับผมโอ้โหจะสู้ได้ไหมแล้วมีช็อตพลิกเกมอะไรให้ดูด้วยนะครับผมไปดูการแข่งขันใน rank ได้เลยครับผม let's go ครับโอเคครับผมมาดูแมตช์การแข่งขันใน rank ได้เลยครับผมทีมผมก็จะมีอาคังยีเป็นเซนเตอร์ฮะมีทัศยะเป็นตัวเก็บบอลแล้วก็ช่วย rebound ครับผมแล้วผมเล่นมิจจี้เป็นตัวยิง3แต้มครับผมมิจจี้ advance นะฮะฝั่งตรงข้ามก็จะมีฮากาสงบเป็นเซนเตอร์มีสกุริงอิล่าหัวเกียนเป็นตัวช่วย rebound ครับผมแล้วก็ลูกควาร่าง2เป็นตัวทำแต้มหลักครับผมแต่นะฮะทั้ง3ตัวของเขาก็สามารถทำแต้มได้หมดเลยครับผมไม่ใช่แค่ลูกว่านะครับผมซึ่งต่างจากทีมผมที่มีมิจจี้ตัวเดียวที่ทำแต้มจ๋านะครับผมมาดูการจับบอลก่อนเลยใครจะได้บอลโอ้ยเป็นเซียได้บอลนะฮะอาคิงส่งให้ผมชูดเลยครับผมเพื่ออะไรเนี่ยโอ้โหโดนบล็อกไปแต่เซียเก็บบอลได้แล้วก็ส่งให้ผม layup เข้าไปครับผมนำไปก่อน2-0ครับผมมาดูกันต่อก่อนแรกได้ถือบอลส่งให้ลูกว่าแดด2ครั้งแล้วก็ ก็ปี layup นะฮะของมิจจี้ไปเลยครับผมเข้าไปอย่างสวยงามแล้วก็ทำได้ดีกว่าต้นฉบับอีกนะฮะโอ้โหผมได้บอลทำไงหมุนหนึ่งครั้งแล้วก็ถอยหลังชูดเลยครับผมเรียบร้อยเก็บ2แต้มไปก่อนนะฮะเป็น 4-2 แล้วครับผมจังหวะนี้ครับผมฝั่งตรงข้ามนะฮะดูกันต่อส่งให้กับลูกว่าได้2ครั้งชูดโล่งๆเลยครับผมตามมาแล้ว 4-4 ครับผมดูกันต่อนะฮะเกมไวมากๆเซียถือบอลส่งให้กับผมผมคืนไปที่กอริครับผมคืนมาที่ผมหมุนหนึ่งครั้งแล้วก็หลอกหนึ่งครั้งส่งให้อาคางิแล้วก็คืนมาที่มิจิทำไงผมก็หลอก layup เข้าไปครับผม 6-4 อีกครั้งนะฮะดูกันต่อครับผมแล้วก็ว่าถือบอลครับผมแล้วก็แดด2ครั้งเช่นเคยส่งให้กับสกุลเงตสเต็ปไปด้านข้างชูดเรียบร้อยนี่แหละครับผมโอ้โห ฝั่งเขาสามารถทำแต้มได้หมดนะครับผมไม่ว่าจะเป็นลูกว่าสกุริแล้วก็กอแลครับผมดูกันต่อฮะผม มิจี้ส่งให้กับอาคางิคืนมาที่มิจี้มิจี้ทำไงสเต็ปถอยหลังโอ้โหโดนบล็อกไปครับผมสกุริเก็บบอลได้ส่งให้กับไงลูกว่าสเต็ปชูดโล่งๆโอ้โห
なめんなよ。
ไวเหลือเกินตามกันไม่ทันเลยนะฮะ พลิกนำนะฮะ8-6แล้วครับผมอาคางิส่งให้ผมหมุนหนึ่งครั้งทำไงส่งคืนมาที่เทสยะคืนมาที่มิจี้แล้วก็ทำไงชูดเลยครับผมเรียบร้อยโล่งๆเช่นเดียวกันครับผมเป็น 8-8 นะครับผมแม่ดูกันต่อครับผมผัดกันลุกผัดกันรับเลยฮะช่วงนี้ดูกันต่อแล้วก็โอ้ยจะลักไก่เลยแอบครับผมลูกว่าแต่โดนตกไปแต่ก็แล้วยังเก็บบอลไม่ได้แล้วก็ทำไงกันต่อโอ้โหสเต็ปชูดอีกหนึ่งรอบลงไปครับผมลูกว่าล่างสองครับผมอะไรจะแม่นปานนั้นนะครับผมดูต่อรัสเซียส่งให้กับผมหมุนหนึ่งครั้งแล้วก็หลอกชูดแล้วก็โอ้โหจะยึกเทืออะไรเนี่ยมิจี้ครับผมโดนบล็อกไปแต่รัสเซียยังเก็บบอลไม่ได้ส่งให้กับผมคือไปที่รัสเซียคือมาที่ผมอีกรอบนะครับผมไงแล้วก็หลอกแล้วโดนบล็อกไปครับผมรัสเซียยังเก็บบอลไม่ได้ครับผมแล้วก็ทำไงรัสเซียส่งให้กับผมหมุนหนึ่งครั้งทำไงโอ้ยหมด
絶対勝つんだ。
shot clock ไปครับผมลืมดูเวลาไปเลยครับผมโอ้โหเล่นเพลินไปหน่อยนะดูกันต่อครับผมลูกว่าสเต็ป2ครั้ง3ครั้งแล้วก็ชูดโดนลูกกวนรุนแรงลงไหมไม่ลงครับผมอุ้ยก่อนแรกยัง rebound ได้แล้วก็ทำไงลูกว่าได้บอลแล้วก็สเต็ปถอยหลังครับผมชูดไปเลยครับผมโอ้โหเป็นการก๊อปท่าของมิจจี้นะครับผม
殴るな、歩け。絶対勝つんだ。
นำเป็นครั้งแรก4แต้มนะครับผมดูกันต่อครับผมเทสยะถือบอลส่งให้กับมิจจี้มิจจี้หมุน1ครั้งแล้วก็ลอง layup เลยครับผมตามมาแล้วเป็น10-12ครับผม ดูกันต่อนะครับผม ไงอุ้ยลูกนี้ครับผมถอยหลังเยอะเกินไปครับผมเจอนะฮะลูกยิง3แต้ม confirm ของลูกว่าครับผมโอ้เข้าไปจังๆนะเป็น 15-10 แล้วครับผมแล้วจังหวะนี้มิจจี้นะฮะแก้ตัวในการหมุนตัวหนึ่งครั้งแล้วก็ชูดลงไปครับผมเป็น 12-15 ครับผมดูกันต่อฮะลูกว่าแดด2ครั้งชูดครับผมลงไหมโอ้โหแม่นเกินเป็น 17-12 ห่าง5แต้มแล้วครับผมเสียถือบอลครับผมส่งให้กับมิจจี้มิจจี้ส่งคืนมาที่อาคางิอาคางิแล้วก็หมุนตัวชูดครับผมไม่ลงเซียได้เก็บบอลอยู่ส่งให้มิจี้เปิด ulti แล้วก็ถอยหลัง fadeaway ชูดเรียบร้อยซุ่มๆอย่างนี้ตามมาแล้วฮะ 15-17 ครับผมเหลือเวลาประมาณ2นาทีครับผมดูกันต่อลงว่ายังไงสเต็ปหมุน3ครั้งแล้วทำยังไงส่งมาคืนมาที่สกุริคืนมาที่ลูกว่าอีกแล้วลูกว่าทำไงแล้วก็ถอยหลังโอ้โหสเต็ป2ครั้งครับผมชูดลงไปครับผมเป็นการก๊อปปี้ท่าของมิจจี้เช่นเคยครับผมเป็น 15-19 แล้วครับผมแล้วก็ผมก็ fade ชูดเลยครับผมว้าวครับผมโอ้โห แต่ยังเก็บบอลไม่ได้แล้วผมรอหนึ่งครั้งแล้วก็หมุนแล้วก็ชูดโดนบล็อกไปครับผมเสียเก็บบอลได้ครับผมอุ้ยแล้วเก็บบอลได้อีกหนึ่งครั้งส่งให้ผมถอยหลังสเต็ปชูดเลยครับผมโดนบล็อกไปอีกหนึ่งรอบแต่ยังเก็บบอลได้ครับผมแล้วก็รำคาญครับผมโอ้โห เก็บบอลแล้ว dunk เองเลยครับผมไอ้นี่ชูดอะไรนักหนาครับผมเป็น 17-19 ครับผมห่าง2แต้มแล้วจังหวะนี้ดูกันต่อครับผมลูกว่าสเต็ปขวาซ้ายขวาอยู่นั่นแหละแล้วก็ ชูสามแต้ม confirm ไม่ลงกับผมอุ้ยลูกนี้ก็บอกว่าแค่ rebound ได้ส่งให้คืนกับผมคืนให้กับเอเซียคืนมาที่มิจิรอบมิจิแล้วก็หลอกเลยเอาไปก่อนครับผมอุ้ยไม่ลงโอ้โหพระเจ้าจอร์จครับผมดูกันต่อแล้วก็หลอกให้สโกรางีครับผมคืนมาที่ลูกว่าลูกว่าสเต็ปชุดลงอีกแล้วครับผมโอ้โห 21-17 นะครับผม4แต้มเช่นเคยนะครับผม <laughs> layup จะลงอยู่แล้วก็ฉอกออกเฉยแล้วจังหวะนี้ชูดลงๆไม่ลงอีกโอ้โห
上等だ。
ยัง rebound ได้ครับผมแล้วก็ fade อีกหนึ่งครั้งลงไหมไม่ลงอีกโอ้โหอะไรจะปานาฮี rebound ได้อีกครั้งครับผมส่งให้มิจจี้แล้วก็รำคาญเลยครับผมโอ้โหไม่เอาแล้ว3แต้มนะฮะหมุนตัว layup ลงไปครับผมเป็น 19-21 ครับผมห่างแค่2แต้มครับผมดูกันต่อครับผม ลูกว่า step หลอกให้สกุลงิ step ไปด้านข้างครับผมเรียบร้อยโอ้โหแม่นเกินเป็น 23-19 ครับผมห่าง4แต้มอีกแล้วนะครับผมดูกันต่อผมได้บอลคืนมาที่เซียคืนมาที่เซียอีกหนึ่งรอบหนึ่งก็เปิด ulti ไปเลยไม่เป็นการเสียเวลาครับผม แต้มตอนนี้เป็น 21-23 ห่าง2คะแนนและเหลือเวลาประมาณ1นาทีครับผมดูกันต่อลูกว่า step ถอยหลังผมกระโดดไปกวนได้ครับผมไม่ลงลูกนี้แล้วก็
まぐれがあるか。
ulti โอ้โหสกรีโดนตกไปครับผมโอ้โหสุดจริงๆครับผมแล้วลูกว่าได้บอลอีกหนึ่งครั้งชูดลงไปโอ้โหเสียดายครับผมพุ่งไปเก็บบอลไม่ทันนะฮะมิจจี้ครับผมเป็น
絶対勝つんだ。
25-21 ครับผมดูกันต่อมิจจี้ถือบอลส่งให้กับอาคางิเปิด ulti ไปเลยครับผมเพื่อลดระยะห่างนะครับผมห่างอีกแค่2คะแนนครับผมดูกันต่อลูกว่าส่งให้กับสกุงิคือมาที่ลูกว่าลูกว่าทำไงลูกว่าดูเชิง step 2ครั้งส่งให้กับสกุงิคือมาที่ลูกว่าอีกหนึ่งรอบลูกว่า step 2ครั้งหลอกให้ก็และโอ้ย step 2ฮะโดนตบไปครับผมแต่ยังได้บอลอยู่ฮะแล้วก็ลูกว่าหลอกให้กับก็และอีกหนึ่งรอบแล้วก็ส่งมาที่ลูกว่าชุดไม่ลงโอ้ยก็และ rebound ได้อีกหนึ่งรอบส่งให้กับลูกว่า step 2ครั้งหลอกให้ก็และคือมาที่สกุรางิกระโดดชูดโดนรบกวนไงโอ้ยกอลี่ฮะเก็บบอลได้ส่งให้กับมิกกี้ผมเปิด ulti แล้วก็ชูดโล่งๆเลยครับผมเรียบร้อยโอ้โหพลิกนำนะ26-25เหลือเวลาอีก11วินาทีครับผมมาดูว่าจะรักษาสกอร์นี้ไว้ได้ไหมดูกันต่อ step 3ครั้งส่งให้กับกอและคือมาที่ลูกว่าลูกว่าทำไงลูกว่าทำไงลูกว่าทำไงแล้วก็เปิด ulti ดังโอ้โห
まぐれがあるか。絶対勝つんだ。
เหลืออยู่ 3วิครับผมไม่น่าเลยฮะกอลี่ได้บอลส่งให้ผมหนึ่งครั้งแล้วก็ layup ลงไปเรียบร้อยโอ้โหพลิกเกมเฉยครับผมโอ้โห ช็อตพลิกเกมจริงๆครับผมเป็นสรุปกันท้ายคลิปได้เลยครับผม let's go ครับโอเคครับผมมาสรุปกันท้ายคลิปได้เลยครับผมที่ผมก็ชนะไปด้วยสกอร์28-27ครับผมโอ้โห พลิกเฉยคะแนนเดียวครับผมแค่3วิครับผมโอ้โหเล่นยากพอดูเลยนะครับผมแมตช์นี้นะเพราะว่าตัวทีมผมเนี่ยโอ้โหทำแต้มได้แค่ตัวเดียวนั่นก็คือมิจจี้ที่ทำแต้มหลักนะตัวอย่างอาคางิแล้วก็เทสึยะก็ไม่ได้ทำแต้มจ๋าขนาดนั้นครับผมซึ่งต่างจากฝั่งเขานะที่ทำแต้มได้ถึง3คนเลยทีเดียวครับผมแต่โอ้โหจังหวะสุดท้ายนี่ถือว่า เสี้ยวไว้จริงๆนะครับผมที่สามารถพลิกชนะได้ครับผมโอ้โหก็ถือว่า ดวงเข้าข้างเราเหมือนกันนะครับผม <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไงนะก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันมาจนจบคลิปนะครับผมการพามาดูแมตช์การแข่งขันที่นะฮะเล่นมิจจี้เป็นตัวทำคะแนนคนเดียวนะครับของทีมนะฮะแล้วก็ เผลอนะฮะฟุกชนะ <laughs> ผมพลิกชนะไปด้วยนะฮะคะแนนเดียวครับผมก็อย่าลืมช่วยกันมากดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับวันนี้GaoGameขอลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะครับผมสวัสดีครับ